ศึกษาวิทยาศาสตร์วิทยากรรมนะคะก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขในการเชิญเข้านำนวัตกรรมนะคะนำศิลปกรรมแล้วก็วิทยาการเข้าร่วมงาน World Expo นะคะที่ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นเจ้าภาพนะคะทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งในปีนี้ทางวชเองก็ได้มีการนำ นวัตกรรมแล้วก็งานด้านศิลปกรรมซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นงานที่มีมาตรฐานแล้วก็มีความพร้อม เป็นงานที่สามารถที่จะนำเสนอในการเป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะเรื่องของโขนนะคะซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของการแสดงมีตั้งแต่ระดับประถมแล้วก็มัธยมมีในส่วนของเครื่อง ตรวจสุขภาพนะคะที่ได้รับรางวัลการวิจัยแห่งชาตินะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมสำคัญทางมสวยังมีในส่วนของตัวเครื่องคัดกรองมวลกระดูกจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะก็นำไปในส่วนของพื้นที่ที่ทาง กรมสนับสนุนบริการสุขภาพให้จัดให้แล้วก็ยังมีในส่วนของนวัตกรรมโดรนแปลอักษรนะคะก็มาในมิติของสุขภาวะสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนอกจากนั้นก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะคะจากงาน วิทยาศาสตร์วิทยากรรมนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อการ จัดซื้อจัดหานะคะในพื้นที่ที่ Thailand Pavilion ซึ่งผ่านในกระบวนการววนและก็มาตรฐานของทางประเทศญี่ปุ่นเข้าไปจัดจำหน่ายนะคะใน World Expo ด้วยก็ต้องขอขอบคุณทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขณโอกาสนี้ค่ะซึ่งในครั้งนี้ก็ถือว่าได้มีการสื่อสารนะคะให้กับทางสื่อมวลชนท่านได้เห็นภาพว่าในเรื่องของโอกาสนะคะวิทยาศาสตร์ยุทธกรรมสามารถเป็นส่วนหนึ่งนะคะของธีมในระดับโลกนะคะผ่านทางงาน World Expo ซึ่งในวันนี้ทางท่านผู้บริหารจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพท่านก็ได้เดินทาง มาร่วมกล่าวแล้วก็พูดคุยด้วยเดี๋ยวอาจจะได้ขอให้ท่านได้ช่วยนะคะพูดคุยให้ทางสื่ออีกสักนิดหนึ่งนะคะเรียนเชิญค่ะ